ถ้าคุณหมุนเงินไม่ทัน บัตรเงินด่วน Xpress Cash มีทางออก แค่สมัครบัตรบนแอป K PLUS ง่ายกว่าที่คิดเยอะ และที่สำคัญอนุมัติไว ได้เงินเร็วทันใช้ ใครที่มีแอป K PLUS อยู่แล้วต้องอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน เรามาเริ่มสมัครกันเลยดีกว่าครับ กดเข้าแอป K PLUS และให้เลือกไปที่ธุรกรรม ใส่รหัสผ่าน กดเมนูสินเชื่อ โดยคุณสามารถสมัครสินเชื่อได้ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม เลือกบัตรเงินด่วน กดสนใจสมัคร ใส่รหัสผ่าน หลังจากใส่รหัสผ่านแล้ว ก็กรอกข้อมูลการสมัครครับ กรอกข้อมูล อาชีพ รายได้ อายุงาน ใส่ข้อมูล อีเมล กรอกข้อมูลเพิ่มเติม และชี้แจงการมีสินเชื่อบุคคล ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย และกดต่อไป ต่อมาเป็นขั้นตอนการสมัครบริการยืนยันตัวตนรูปแบบดิจิทัล NDID ใครที่ยังไม่เคยสมัคร NDID ให้กดดำเนินการต่อเพื่อสมัคร หากเคยสมัคร NDID แล้ว ถ้าคุณเข้าด้วย Wi-Fi ระบบจะขอสแกนหน้าคุณเพื่อยืนยันตัวตน แต่ถ้าเข้าด้วย 3G หรือ 4G ก็สมัครสินเชื่อต่อได้เลย อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขแล้วให้กดยอมรับ หากคุณยังไม่เคยนำบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตัวตนหรือดิฟชิปกับธนาคารกสิกรไทย ให้กดตกลง และนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM กสิกรไทยที่มีเครื่องหมาย K-Check ID สาขาธนาคาร หรือตัวแทนธนาคารที่กำหนด แล้วกลับมาสมัครใหม่ ถ้าคุณได้เคยนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนแล้ว ให้กดยินยอม สแกนใบหน้าของคุณ เมื่อสมัครบริการ NDID เสร็จแล้ว ให้กดสมัครสินเชื่อต่อ ต่อไปเป็นขั้นตอนการยินยอมเปิดเผยข้อมูลเครดิตบูโร หรือการเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เมื่ออ่านข้อตกลงแล้วให้กดยินยอม ใส่รหัสผ่าน อ่านข้อตกลงและเงื่อนไข แล้วกดยินยอม ใส่ที่อยู่จัดส่งบัตร แหล่งที่มาของรายได้ วิธีการชำระเงิน ถ้ามีพนักงานแนะนำการสมัคร กรุณาใส่รหัสพนักงานให้ด้วยครับ ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย และกดต่อไป ต่อมาคือขั้นตอนการเลือกรับวงเงิน และการสมัครบริการเงินสดโอนไว Cash Day One กรณียอมรับผลการพิจารณาสินเชื่อเบื้องต้น กดต่อไป แต่ถ้าจะขอเพิ่มวงเงิน หรือเดินบัญชีกับธนาคารอื่น จะต้องอัปโหลดเอกสารเพิ่มเติม พิเศษสำหรับผู้ที่มีเงินเดือนผ่านบัญชีกสิกรไทยตั้งแต่ 7 เดือนขึ้นไป ไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆเลยครับ ต่อมาให้คุณเลือกบริการเงินสดโอนไว Cash Day One เป็นบริการฟรีที่ทำให้คุณได้รับเงินสินเชื่อเข้าบัญชีภายใน 2 วันทำการหลังรู้ผลอนุมัติ และให้เลือกจำนวนเงินโอน และบัญชีที่ต้องการรับเงินโอน เสร็จแล้วกดต่อไป ถ้าคุณต้องการแนบเอกสารให้ธนาคารพิจารณาเพิ่มเติมก็ทำได้ ใครยังไม่สะดวกส่งตอนนี้ก็สามารถส่งภายหลังได้ ช่วงท้ายคลิปเราจะมีวิธีการอัปโหลดเอกสารอย่างละเอียดให้ดูกันนะครับ หลังอ่านสัญญาสินเชื่อ ข้อตกลง เงื่อนไข แล้วให้กดตกลงรับสินเชื่อ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นคือการส่งใบสมัคร กดตกลงเพื่อส่งใบสมัคร และเตรียมรอรับผลการอนุมัติได้เลย ไม่กี่อึดใจทำปุ๊บ เสร็จปั๊บ อนุมัติไวสุดใน 15 นาที เตรียมรับเงินสดโอนเข้าบัญชีภายใน 2 วันทำการได้เลยครับ ส่วนบัตรจะถูกจัดส่งตามมาให้ในภายหลัง เป็นไงล่ะครับ ง่ายใช่ไหม แค่ไม่กี่นาที คุณก็ได้เงินสดมาหมุนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้ว ยังไม่จบนะครับ เรายังมีขั้นตอนการอัปโหลดเอกสารให้ทำตามกันง่ายๆครับ ก่อนอื่นกดไปที่เพิ่มไฟล์ โดยคุณสามารถแนบเอกสารได้สูงสุด 50 รูป แต่ถ้าต้องการแนบมากกว่า 50 รูป กรุณาติดต่อสาขาธนาคารครับ อ่านวิธีการถ่ายรูปเอกสารที่ถูกต้อง กดต่อไป เลือกถ่ายรูปเอกสาร โดยกดถ่ายรูป หรือถ้ามีรูปเอกสารอยู่แล้ว ให้กดไปที่อัลบั้มภาพ ถ่ายรูปให้พอดีกับกรอบที่กำหนดไว้ จัดรูปให้พอดี เมื่อตรวจสอบเอกสารแล้วให้กดยืนยัน สามารถแนบเอกสาร สลิปเงินเดือน หรือ statement หรือเอกสาร 50 ทวิได้ เมื่อแนบเอกสารครบแล้ว กดส่งเอกสาร ยุคนี้อยากสมัครบัตรเงินด่วน Xpress Cash หรือขอสินเชื่ออื่น ๆ รวมถึงสมัครบัตรเครดิต แค่มีแอป K PLUS คุณก็ทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆ ไปลองทำกันดูได้เลยครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ